ผมเป็นคนบ้านนอก มาจากครอบครัวที่ยากจน เราโชคดีเรารู้ว่าคนที่ไม่มีจริงๆเนี่ยเขาคิดยังไง เขาอยากเจอหมอแบบไหน ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมแต่ทำให้ดีที่สุด เพื่อจะไม่ต้องมาเสียใจตอนจะตายว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ทำ
ซึ้งเลยอ่ะแค่นิดเดียวยังรู้สึกได้เลยคุณอา ถามคุณหมอเลยว่ารู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆโครงการนี้
โอ้ครับเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติที่ทางไทยประกันชีวิตนะครับได้เห็นคุณค่าของงานที่ทำยินดีนะครับที่มีโครงการจะส่งเสริมงานคล้ายๆอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่ายังมีคนดีๆอีกเยอะอีกมากมายในเมืองไทยนะครับนะที่ทำความดีนะทำในสิ่งที่ดีนะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับเสียสละตนเองแล้วก็ทำเงียบๆนะไม่มีคนรู้นะครับนะยังมีอีกมากจริงๆนะครับผมเชื่อว่า จะได้เกิดสิ่งดีๆอีกมากมายนะครับจากโครงการนี้ของไทยประกันชีวิต
ครับ
นะครับนะจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวไทยการให้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องให้เป็น สิ่งของนะครับหรือวัตถุเงินทองเพราะว่าเป็นของอะไรก็ได้ที่เราพอเหลือและช่วยเหลือผู้อื่นได้ที่เขาต้องการอยู่อาชีพสถานะอะไรก็ได้แรงงานบ้างนะฮะผมคิดว่าทุกๆสาขาอาชีพเนี่ยทำได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหมออย่างเดียว
ท่านผู้ชมฮะโครงการเชื่อในความดีนี้เป็นโครงการของไทยประกันชีวิต ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนทำความดีให้แก่กัน ปัจจุบันนี้สังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมที่มักจะตั้งคำถามว่าการทำความดีคืออะไร หลายคนมองว่าการทำความดีนั้นไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง เพราะนอกจากผู้ที่ได้รับจะได้รับความช่วยเหลือแต่เพียงผู้เดียวแล้ว ผู้ให้ จะได้อะไรเนี่ยก็ตั้งคำถามแบบนี้ฮะ
ค่ะ
โดยธรรมชาติแล้วผู้คนมักจะเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตนเองได้ประโยชน์เท่านั้นแต่ว่าไม่ว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรการทำความดีจะทำให้คุณเป็นสุขนะครับเพราะฉะนั้นไทยประกันชีวิตจึงถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์โฆษณาที่มีชื่อแคมเปญว่าเชื่อในความดี
นะ
คุณหมอทำโครงการเขาเรียกทำ CSR ให้กับชุมชน
อ๋
ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
อครับครับที่บ้านเนี่ยมีที่ว่าง <laughs> มีที่ว่างข้างบ้านอยู่สัก3 เมตรมันมีช่วงปีหนึ่งที่ คนไข้มาหาหมอ
นี่
ไม่มีเงินบอกว่าหมอเงินจะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกไปเรียนโรงเรียนยังไม่มีเลย
อ๋อ
ก็เลยคิดอันนี้โครงการมาขอรับบริจาคนะเสื้อผ้าที่สภาพดีใช้แล้วมาแบ่งปันคนอื่น
ดูส
ทั้งประเทศิไทยล่ะ จากอีสานน่ะจากกรุงเทพจากเชียงใหม่ก็มีส่งมาของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับมาบอกว่าจะแบ่งปันคนอื่น
ดูสิ
นะครับ
ดีเลยค่ะ
ก็ คนนี้เราทำมาทุกปีนะฮะหลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้ว
โอ้โห
นะครับ
นี่แหละค่ะ
ทำมาทุกปีแล้วก็เดี๋ยวนี้ยังมีคนมาให้เรื่อยๆ
เนี่ย
นะฮะ
เหมือนเข้าไปเลือกของช้อปปิ้งอ่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็บอกโอ้โห
ครับครับครับ
เออ
นะฮะ
นี่แหละสิ่งที่คุณหมอทำค่ะต้องบอกว่าถือเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะต้องบอกเลยว่าพอคุณหมอได้เริ่มทำเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเสื้อผ้า
ครับ
เครื่องใช้หนังสือเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดประกายนะคะให้ทางไทยประกันชีวิตค่ะเขาต่อยอดโครงการ CSR อันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการ Forward for Love ค่ะก็คือส่งรักให้น้องนะคะเป็นการชวนให้คนไทยทั่วประเทศเลยค่ะได้ร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนหรือว่าอุปกรณ์การเรียนนะคะทั้งใหม่หรือเก่าแต่เก่าเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่ดีที่ใช้งานได้นะคะให้กับน้องๆเด็กๆในโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถมาร่วมบริจาคได้เลยที่สำนักงานใหญ่ไทยประกันชีวิตค่ะหรือจะเป็นสาขานะคะของไทยประกันชีวิตทั่วประเทศได้เลยนะคะทำได้ตั้งแต่วันที่
ครับแต่ใช้ได้อยู่ครับ
22 สิงหาคมยาวไปจนถึงวันที่ 22 กันยายน 65 ได้เลยค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะฮะตั้งแต่ 22 สิงหาจนถึง 22 กันยา 1 เดือนเต็มๆนะฮะ
จริงเนี่ยอย่างเรามีลูกเล็กนะคุณอาบางทีน้องขยับไซส์และ ไม่รู้จะให้ใครพี่ๆน้องๆ
ได้
เชิญได้เลยนะคะ
เดี๋ยว
อืม
รองเท้าเนี่ยเดี๋ยวแพทเตรียมไว้ให้คุณหมอเลยเพราะว่า
ครับ <laughs>
คุณเขาขยับไซส์เร็ว แล้วก็โอ้เยอะไม่รู้จะให้ใครก็ส่งต่อรับรองสภาพดีค่ะ
ครับ ครับ ครับโมทนาด้วยครับ
จะมีอย่างเดียวคือสกปรกแต่เดี๋ยวหนูซักให้
ไม่เป็นไรครับ <laughs>
ค่ะ